ที่ศาลาข้างพระอุโบสถ ด้านติดกำแพงวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหารฝั่งทิศตะวันตก เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทโบราณ ซึ่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทรงได้จากเมืองชัยนาทบุรี ซึ่งเป็นชื่อโบราณของเมืองพิษณุโลก แล้วนำมาประดิษฐานที่วัดบวรสถานสุทธาวาส หรือวัดพระแก้ววังหน้าในพระราชวังบวรสถานมงคล ก่อนย้ายมาประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศวิหาร ในสมัยรัชกาลที่ห้า รอยพระพุทธบาทเป็นรอยพระบาทคู่ สลักอยู่กลางแผ่นหินชนวนรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ประดิษฐานบนฐานบัว ในศาลาเปิดโล่งสามด้าน ส่วนผนังด้านหลังก่อทึบ เจาะเป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา สมัยลพบุรี และสมัยอยุธยา กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย